ครับผมสวัสดีครับผม ต่อจาก รอบที่แล้วนะครับผมที่มาหอดนะ รอบที่แล้วมาถึงตรงไม้ล้มต้นนั้น แล้วก็มันต้องมุดป่าไผ่มานะครับผม ไปถามเจ้าหน้าที่อุทยานแล้ว ท่านบอกว่า ต้องเลยป่าไผ่ไปอีกนะท่านว่า ตอนนี้ก็มุดป่าไผ่นะครับผม นี่ครับผม ป่าไผ่ แต่ว่าเขาอยากกระทางแปลนลงอ่ะเด้เนาะ มอไซค์ มอไซค์ได้อยู่นี่ ที่เขามาเนาะ มองบันได ก็สิติดแค่มองบันได หาทางใหม่เด้โอ้นี่เดี๋ยวล้านหิน ล้านหินข้างหน้านี่เขาจะบอกว่า พอดีสุดป่าไผ่ เอาเหยียบลงนะ เหยียบลงให้เพื่อนได้ไหม ฟังเสียงฟังเสียง เฮ้ย น้ำไหลน้ำไหลโอ้ มือนี่ข่อยโอ้ยข่อยอีกนิดเดียวแล้วเดี๋ยวเขาสิฮอดนะ ถ้าเมื่อนั้นเขายังบูปลาไผ่มานี่ เขายังเลยมาปลาไผ่นี่ เขาฮอด จากนาทีนี่ นาทีเดียวเนี่ยนี่ ย่างมาจากต้นไม้หั่นน่ะ ไอ้บ่มาไอ้บ่กล้ามาแหม มันเป็นปลาไผ่อะนะ อู้ เฮ้ยไผ่บาบ่มีน้ำ เนี่ยทำบ่วงบางเนี่ย เนี่ยบางเนี่ยเอาบ่วง โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยถึงแล้วถึงแล้วนี่ไงบ่ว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 ง ข่อยมาถึงแล้วข่อยมาถึงแล้ว ข่อยมาถึงแล้ว นี่ไงบ่วงตรงนี้ไงบ่วงตรงนี้เดี๋ยวต้องลงไปท้ายข้างล่าง มันจะสวยคือข้างล่าง อุ้ยสุดยอดครับ อู้สมกับการเดินมา อุ้ยไม่ผิดหวัง นะครับผม โอ้เพิ่นเฮ็ดให้ เฮ้ยสวยอยู่เด้เฮ้ย สวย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  เอาเกือบหลุด เฮ้ยนี่ไง โอ้เจอแล้ว พี่น้องครับ ฮะ มีปูพร้อม นี่ FC ในที่สุดข่อยกระทำสำเร็จ ในที่สุดข่อยกระทำสำเร็จ นี่
นี่มาแล้วถึงแล้ว
สวยไหมสวยไหม นี่ ดูความสวยของมัน FC เฮ้ยไม่ผิดหวัง นะครับไม่ผิดหวังที่ ดันด้นมา สวยอะ น้ำเย็นสบาย โอ้ ไปถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ สุดยอดสุดยอดสวยสวยสวย
โอเค
ฮะ ถ่ายวิดีโอให้เลย เออ เอาตายตาย นะครับผม
เงิน
ถ่ายให้ไอ้นั่นนะ เดี๋ยวไอ้ย่างเข้าไป ไปนั่งเด่น
นี่มาถ่ายรูปเขาได้ข่อยนะ
ฮะ
นี่มาถ่ายรูปกันข่อยนะ ถ่ายรูปนิ่งไหม
เอา ไปแคบเอาก็ได้หำ
เดี๋ยวที่ไหนวะที่สะดุดโอ้
เฮ้ย ยอด สุดยอดความสวยงาม เอาแล้วหน้าต่างหน้าต่าง ถ่ายไหมกดถ่ายไหม เอาแนวตั้ง เห็นหน้าปะ เออของผมเมื่อกี้พอเห็นหน้าเดี๋ยวถ่ายไหม นี่เหรอ ถอดเกือบต้องไอ้ถ้ามาเล่นน้ำเนี่ย เอาไปพูดเลยเนาะ แต่ว่าไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยน มาแล้วไม่ผิดหวังสุดยอด ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังสวยสวย สวยสุดยอด ดิ สวยสุดยอดสวยสุดยอดเดี๋ยวเข้าไปเบิ้งอันนี้ เข้าไปดู มาถึงจนได้นะครับผม เรามาถึงจนได้นะ งานนี้มาแล้วไม่ผิดหวัง ถอยมาหอดจนได้เด้อพี่น้องเอ้ย ทำบวง ทำบวด นี่นะครับผมน้ำมันจะไหลลงไปโน่นนะครับผม น้ำมันจะไหลลงไปโน่นนะ นี่ รอบๆบริเวณก็ด้านนี้ก็จะเป็นถ้ำนะครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นถ้ำ ลึกเข้าไป ฮะ จัก ฮะ มีเสียงบ่
ใช่
ฮะ
ที่แต่คนนี้มาทำอะไรเลย
เออ เอาเมื่อกี้มีเสียงเหรอ เอออาจจะได้ยินที่กันอยู่ด้วย หรือมีคนมา เฮ้ยมีเสียงอะไร เดี๋ยวไปฟังในคลิปเอาอีกทีนึงนะครับผมว่ามีเสียงอะไร อ๋อมันจะมีแบบ เป็นถ้ำเลยนะครับผม สวยงาม ตามท้องเรื่อง ด้านบน ท้องฟ้าสวยงามมากนะครับผม